สวัสดีนะคะ วันนี้กินแซ่บ by ป้าเล็ก จะมาทำแกงผักหวานค่ะ เมนูบ้านๆอาหารอีสานบ้านเรานะคะ วันนี้ก็แกงผักหวานใส่เห็ดออรินจิค่ะ มาทำด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ เราจะทำน้ำดอกอัญชันแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ป้าเล็ก ผักหวานค่ะ ผักหวานป่านะคะ น้องข้างบ้านเขาให้มานะคะ สดๆเลยอ่อนๆมากๆ แล้วก็เห็ดออรินจิค่ะ วันนี้ป้าเล็กแกงใส่น้ำยะนางนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าอาหารอีสานป้าเล็กทำไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ชอบกินมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ ปลาทูแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกแกงนะคะตำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พริกแกงของป้าเล็กนะคะ ก็ตำแบบง่ายๆค่ะ หอมแดงกับพริกสดนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูเป็นน้ำแกงนะคะ เพิ่มความนัว น้ำยะนางเริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่พริกแกงก่อนนะคะ ก็จะรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ สวัสดีสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ พิมพ์สตอรี่นะคะ ฝากช่องน้องด้วยนะคะ ถ้าอยาก ในช่องน้องก็จะมีหลากหลายนะคะ ช่องน้องพิมพ์ รอเดือดแป๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปเนาะ ก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายค่ะ อาหารอีสานนะคะ มาช่วยกันทำแกงค่ะ น้องพิมพ์ เดี๋ยวนะป้าเล็กมองไม่เห็นเลยตัวหนังสือ อ๋อ เห็นแล้วค่ะ ต้องเอาอีกเครื่องนึงมา อุ้ย เดือด มัวแต่ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะคะ มาอ่านคอมเมนต์ เพราะว่าป้าเล็กมองที่หน้าจอไม่เห็นค่ะ ก็ใส่เห็ดออรินจินะคะ วัตถุดิบก็จะได้กับรถขายกับข้าวนะคะ หรือว่ารถพุ่มพวงของเรา ปลาทูจ้า ใส่แล้วนะคะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ น้องพิมพ์สำหรับอาหารอีสานของป้าเล็กแต่ชอบกินมากค่ะ พอพอพอทำได้นะคะ อาศัยว่าเป็นสะใภ้อีสานเนาะ น้องพิมพ์เห็นในหม้อชัดไหมคะ ขอบคุณค่ะ น้องพิมพ์ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็กวันนี้กำลังทำแกงผักหวานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำนะคะ น้ำดอกอัญชันมะนาวแบบง่ายๆ สไตล์ป้าเล็กนะคะ ใช้อัญชันสดค่ะ เก็บมาจากหลังบ้าน รอน้ำร้อนเดือดก่อนนะคะ เห็ดเขาก็จะสุกง่ายเนาะน้องพิมพ์เนาะ ถ้าสุกมากเกินไปก็จะไม่อร่อย ชอบกินเห็ดออรินจิค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ หนุบหนุบเวลาเรากินเนาะอร่อย สวัสดีหกล้านดวงใจนะคะ วันนี้กินแซ่บ by ป้าเล็กก็ทำแกงผักหวานค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ตั้งแต่เช้างานยุ่งมากสวัสดีค่ะป้าควร วันนี้หนูแกงผักหวานค่ะ ก็จะออกอาการตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะป้าควร ผักหวาน ยอดอ่อนมากนะคะ น้องที่เขาอยู่ข้างบ้านเนี่ยค่ะ บ้านเนี้ยรั้วติดกันเลยค่ะ เก็บมาให้เมื่อวาน น้องปลูกไว้รอบบ้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะป้าควร เห็ดป้าเล็กสุกแล้ว ใส่ผักหวานก่อนนะคะ วันนี้ไม่ต้องเด็ดเลยค่ะ ผักหวานอ่อนมาก อันนี้จะเหลือไว้ทำแกงจืดให้คนสวยนะคะ จะมีคนสวยประจำบ้านอยู่หนึ่งคน ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใครกินผงนัวก็ใส่ได้เลยเนาะ ของป้าเล็กไม่กินนะคะ ในปลาร้าเขาก็นัวอยู่แล้วค่ะ วินี่ลืมเลยนะคะเนี่ย วุ้นเส้น ลืมแช่ ขอปลาร้าอีกนิดนึงแซ่บแล้วค่ะ ผักหวานเขามีความอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวจะเสียรสชาติผักหวานเปล่าๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงผักหวาน เรียบร้อย ทำแบบง่ายๆ สไตล์ป้าเล็กนะคะ มาต่อกันด้วยน้ำอัญชันมะนาวค่ะ เรียกความสดชื่นนะคะ น้ำตาลเนาะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ น้ำแข็งนะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะ อัญชันสดจากหลังบ้านนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ สิบเอ็ดล้านดวงใจ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ วันนี้ก็ทำแกงผักหวานป่าค่ะ แล้วก็ทำน้ำอัญชันมะนาวนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนเนาะ แบบนี้เลยค่ะ ใครมีอัญชันอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถเก็บมาทำได้ทุกวันเลยค่ะ ป้าเล็กกินทุกวันนะคะ ถ้ากินแบบร้อนๆจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ กินแบบเย็นก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเราต้องแช่ไว้สักครู่นะคะ ให้ ให้สีของของของดอกอัญชันเนี่ยเขาละลายก่อน ก็กลัวว่าเวลาจะเนิ่นนานเกินไปค่ะ ก็เอาใส่แล้วก็ได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่แค่สองช้อนค่ะ มะนาวเนาะ บีบเลยค่ะ ความเปรี้ยวนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของคนกินค่ะ เปรี้ยวหวานเนาะ เราชอบรสไหนเราก็ใส่ไปเลยนะคะ นี่พอเราใส่มะนาวเขาก็จะเปลี่ยนสีทันทีค่ะ สีเขาก็จะจืดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าป้าเล็กไม่ได้แช่ จริงๆแล้วเราต้องแช่เขาไว้สักครู่นะคะ เพื่อให้ สีของน้ำอัญชันเขาละลายออกไป เราก็ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้น้ำอัญชันนะคะ เมนูเรียกความสดชื่นแบบง่ายๆนะคะ สดชื่นจริงค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราไปซื้อเขานะคะ แก้วนี้ก็หลายบาทเนาะในร้านอาหารนะคะ เราทำกินเองแค่นี้ง่ายมากๆเลยค่ะ คือแบบไม่ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยาก รสชาตินะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนกินเนาะ ชอบเปรี้ยวมาก หวานมาก หรือว่ากลมกล่อมก็ทำไปชิมไปค่ะ ทำกับข้าวเราก็ไม่ต้อง ไปซีเรียสนะคะ ว่าจะผิดจะถูกแล้วก็เอาตามความชอบของเราเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ ไลฟ์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณน้องพิมพ์นะคะ พิมพ์สตอรี่ แล้วก็ป้าควรคนรักเกษตรนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสิบท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ขอบพระคุณค่ะ นิดนึง ขอบคุณนะคะ